วันนี้เรามาทายใจคุณว่าคุณคิดถึงอะไรมากสุดในวันนี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมเรามาล้วงใจของคุณว่าคุณคิดถึงเรื่องอะไรมากที่สุดในวันนี้ เป็นคลิปแรนดอมนะ คุณคิดถึงเรื่องอะไร มากที่สุด ในวันนี้ เป็นคลิปแรนดอมนะ สามใบนะ คุณมีความคิดถึงอะไรในวันนี้ เป็นคลิปโดยรวม คนทางไกลจะมีการเดินทาง คุณคิดถึงคนทางไกลใช่ไหม ที่ผ่านมาคุณไม่โอเคกับความรัก คุณรู้สึกเจ็บปวด คุณรู้สึกเสียใจใช่ไหม คุณคนที่ตรงมากซื่อสัตย์กับความรัก คนคนนี้ของคุณ คนทางไกลจะมีการเดินทางมาคุณ เป็นความคิดของคุณใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างการรอคอยของคุณที่ผ่านมา การรอคอยของคุณครั้งนี้จะเป็นจริง คุณมีการรอคอยคนทางไกลใช่ไหม คนทาง คนทางไกลของคุณเขาจะมีการเดินทางมาคุณนะ คุณมีการรอคอยใช่ไหม คุณคิดถึงคนทางไกลใช่ไหม ภายในใจของคุณคิดถึงคนทางไกล รอคอยคนทางไกลใช่ไหม The Hanged Man การรอคอยของคุณจะเป็นจริง การรอคอยของคุณจะสมหวัง เขาจะมีการเดินทางมาคุณอย่างแน่นอน คนทางไกลของคุณคนนี้